เดียวกันทั้งเลขานุการของศูนย์นี้เนี่ยปรากฏว่าต้องกักตัวเอง 14 วัน เนื่องจากว่ามีผู้ปฏิบัติงานของศูนย์เนี่ยติดเชื้อโควิด -19 เข้าให้แล้วล่ะครับคุณผู้ชมครับ ในวันนี้นะครับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมนี่เลยครับนั่งเป็นประธานหัวโต๊ะนะครับการประชุมศูนย์บริหารสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 หรือว่าเรียกศูนย์นี้ว่าศูนย์ศบคนะครับอยู่ที่ตึกสันติไมตรีหลังนอกทำเนียบรัฐบาลครับวันนี้มีการประชุมผ่านระบบ video conference กับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องท่ามกลางการกักตัวของเจ้าหน้าที่จำนวนมากคือหลายคนที่ทำงานที่ศูนย์แห่งนี้เนี่ยต้องกักตัวเอง 14 วันนะครับเพราะว่ามีผู้ปฏิบัติงานของศูนย์ติดโรคโควิด -19 แล้วก็เข้ามาทำงานที่นี่นะครับวันนี้ใครกันบ้างที่ต้องกักตัวก็อย่างเช่นนายประทีปกิรติเรขารองเลขานายกรัฐมนตรีฝ่ายการเมืองในฐานะกรรมการและเลขานุการของศูนย์ศบคก็ต้องกักตัวเองอยู่ที่บ้านนะครับแต่ว่าก็ประชุมเหมือนกันนะก็คือประชุมเข้ามาผ่านระบบ video conference หลังจากได้ตรวจหาเชื้อโควิด -19 มาแล้ว 2 ครั้งผลออกมาก็คือว่าไม่พบว่ามีอาการติดเชื้อนะครับเช่นเดียวกันนะครับกับนายดิษทัศน์โหตรกิจเลขาธิการนายกรัฐมนตรีที่กักตัวเองสังเกตอาการที่บ้านมานานกว่า 1 สัปดาห์แล้วขณะที่ท่านนายกเองเนี่ยก็มีการตรวจร่างกายวัดอุณหภูมิเป็นประจำนะครับคือหลายคนกังวลใจว่ารอบตัวท่านเนี่ยเริ่มจะเห็นคนกักตัวมากขึ้นเรื่อยๆแล้วแล้วท่านล่ะสุขภาพร่างกายเป็นอย่างไรท่านนายกบอกว่ายังคงแข็งแรงดีทำงานได้ตามปกตินะครับโดยการประชุมศบคในวันนี้จะเป็นการติดตามสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 ประจำวันและติดตามการทำงานของศูนย์ต่างๆใน 10 กลุ่มงานที่ได้มอบหมายกันไปนะครับให้แบ่งกันไปทำงานและท่ามกลางแนวโน้มผู้ติดเชื้อที่เพิ่มขึ้นทุกวันทุกวันจนผู้ว่าราชการหลายจังหวัดนะครับตัดสินใจประกาศมาตรการต่างๆออกมาเพื่อควบคุมการแพร่ระบาดในหลายจังหวัดไม่ว่าจะเป็นการปิดร้านค้าร้านสะดวกซื้อการกำหนดเวลาเข้าออกเคหสถานการปิดเส้นทางไม่ว่าจะเป็นทางน้ำทางบกนะครับเพื่อลดการรวมกลุ่มของผู้คนท่ามกลางกระแสข่าวว่าอาจจะมีการใช้มาตรการยาแรงอย่างเคอร์ฟิวออกมาได้นั่นเองนะครับเพื่อสกัดกั้นการแพร่ระบาดหากว่าตัวเลขผู้ติดเชื้อยังคงเพิ่มสูงขึ้นและไม่ลดลงแบบนี้ครับ ขอบคุณที่รับชม TNN ช่อง 16 นะครับ ถ้าไม่อยากพลาดการติดตามกด subscribe และกดกระดิ่งไว้เลยนะครับ เรายังมีเรื่องราวอื่นๆที่น่าสนใจอีกเพียบเลยล่ะครับ